เดี๋ยวมาดูกันครับผม ยังไง โอ้ย โอ้ เข้าอยู่ครับพี่น้อง เข้าปลาไหลตัวนึงครับ <laughs> เข้าอยู่ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม คลิปนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับผม คลิปนี้สิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาหาดักปลาไหลครับ มื้อนี้เอาตุ้มดักปลาไหลมาสองหลังครับพี่น้อง เอามาสองหลัง เพราะว่าเหยื่อเฮามีมื้อนี้ ใส่เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับ อย่างเดียว ทุบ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  ตักเสียวมาใส่เลยครับพี่น้อง เหยื่อบ่หลายครับ หอยเชอรี่มีประมาณเจ็ดแปดลูกครับผม ก็ได้เอามาใส่สองหลังครับพี่น้อง เอา ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านนะครับผม ไปครับผม ไปใส่กัน นี่สองหลัง มื้อนี้มาใส่เบิ่งสองหลัง นี่เหยื่อเฮา เหยื่อบักหอย บักหอยทุบละเอียด นี่ครับ หอยเชอรี่เนี่ย ผมทุบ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  สิมาใส่ได้สองหลังครับพี่น้อง นี่ ใส่แถวนี้แหละครับพี่น้อง นี่ ใส่แถวนี้ โอ้ย หม่องใส่ คนหาอยู่หากินหลาย โอ้ย หม่องที่ใส่ดอกตอนนี้ นี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เลยมาใส่จักสองหลังพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่หมาน สิเป็นจั่งใด หมายนี่เทื่อแรกครับ เปิดหมายใหม่ เพิ่นบอกมาใส่ อู้ ฮอดปลาดุกคอกครับ ไฮ่นี่ ปลาดุกคอกสองกลุ่ม สองหมู่ สามหมู่ ตอนนี้ปลาดุกคอก พู้นนะครับ เห็นบ่เนาะ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกคอก กลุ่มปลาดุกคอก สองสามกลุ่มครับพี่น้อง พู้น เยี่ยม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 ครับผม เอาไปใส่กันครับผม ใส่เนี่ยหลังแรก เดี๋ยวไปใส่ทั้งสาเพิ่นอีกหลังหนึ่ง เพิ่นบอกไปใส่ทั้งสาเพิ่น ใส่ตรงไหนดีครับพี่น้อง นี่เป็นตรงนี้ ใส่ถิ่มเบิ่งสีรถวะ ฮอยเบ็ดบ่ได้เนาะครับผม ฮอยเบ็ดเขาเจ้าใส่เลยนี่ เจ้าใส่หยังเบ็ดเขาเจ้า <laughs> ยังไงถือบ่ โอ้ เหยื่อเบิดครับพี่น้อง เหยื่อเบิด เหยื่อเบิด โอ้ ว่าอย่างน้อยนี่ เงียเบิด โอ้ย แต่เงียเบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมนี่ใส่ถิ่มไว้ทั้งนี้แหละ เก็บหลังหนึ่ง ใส่ก่อนครับผม มีแค่นี้บ่ อยู่เนาะ เอาถิ่มไปเลยครับผม เอาสิซะ ถิ่มไปเลย นี่แหละ นี่ใส่อยู่มุมนี่แหละ ครั้งแรก ได้หลินดมอยู่ครับน้อง ได้จะเป็นจังได <laughs> ลองเบิ่ง นั้นประมาณ ตื่นเช้าก็รู้ผลดอกสองหลัง เอ๊ะ เห็นตัวตัววะ นี่ครับ เงียบหอยสลี หย่อนลงไปเลย หาหญ้ามาปิดกันไอหน่อยครับผม พี่น้อง จะได้รุ่นมื้อเช้า เอา เรียบร้อยครับ หลังแรก เดี๋ยวเบิ่งหลังที่สองครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง โอ้โห ลูกสิใส่ตรงไหนครับพี่น้อง ใส่ติดไปนี่วะ ยังไง นี่แหละ เอ้า ตรงนี้แหละ นี่แหละ เฮ็ดตรงนี้แหละครับน้อง ง่ายๆ นี่แหละ เดี๋ยวหาหญ้ามาปลูกจักหน่อยนะครับ เฮ็ดเป็น เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่หมานเนาะ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันครับ ผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับ บัดนี้นี่ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวานเฮามาใส่ตุ้มหลักปลาไหลไว้สองหลังครับ เดี๋ยวตอนเช้านี่เฮาไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง สิได้บ่ได้นะครับ สิหมานบ่หมานมื้อนี้ ใส่ไว้สองหลังครับ ไปย่างไปดูนำกันนะครับ ข้างล่างนี่ครับพี่น้อง เริ่มสายอย่างน้อยเด้อครับพี่น้อง บ่ได้มาเช้าเด้อครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ 6 โมงครับผม 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งแล้วล่ะ อากาศทุ่งนาตอนเช้า นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเลย เป็นจั่งใด เหยื่อบักหอยเป็นยังไงแล้ว ใส่กัน ว่าทางนี้เขาบอกให้ใส่เหยื่อบักหอยเนาะ ผมก็ใส่ตั้งเหยื่อ เนื้อหมู เนื้อไก่ไปเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ยังไง โอ้ย โอ้ เข้าอยู่ครับพี่น้อง เข้าปลาไหลตัวนึงครับ <laughs> นี่ครับผม เข้าอยู่ตัวนึง แต่ปลาไหลน้อย เนี่ยเขามาเข้าวะนี่ เนี่ยบักหอยเอา ได้ปลาไหลมาตัวนึงครับพี่น้อง ปลาไหลน้อยซ้ำ นี่ ตัวบ่ใหญ่หรอก ตัวน้อย นี่ครับพี่น้อง ปลาไหลน้อยตัวนึง เข้าอยู่ ก็บ่เข้า เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาใส่ลองเบิ่งใหม่ เดี๋ยวน้องเนื้อไก่มาใส่ลองเบิ่ง เอ้า โอ้ยังครับผม ไปเบิ่งหลังที่สอง หลังที่สองเป็นจั่งใด สิมีบ่เทิงๆ นี่ นี่นะครับ มันแล่นเร็วแต่ นี่ครับ หลังที่สองเขา อยู่ผมนี่ เอาไป เบิ่งกัน นี่เนาะครับผม นิด บ่เข้าครับหลังนี่ โอ้ย บ่เข้าครับน้อง บ่เข้าครับผม สรุปก็ได้ปลาไหลตัวเดียว แต่เฮาก็สิปล่อยมันครับพี่น้อง มันตัวน้อยโพด เนี่ย ตัวใหญ่ เอา ปล่อยไปเลย นี่ครับ นี่ครับ ปล่อยไปเลย ไป เอาครับผม มาเสร็จสิ้นครับ มีสองหลัง ได้ปลาไหลมาตัวเดียว กะบ่หมานครับพี่น้องมื้อนี้ เหยื่อบักหอยเชอรี่ทุบ เดี๋ยวมื้อหน้าสิลองเอาใส่เหยื่อซี่โครงไก่มาลองเบิ่งครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใด เอา ไผมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านๆ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาไปหาอยู่หากินหยังใหม่ก็ให้พี่น้องเขาว่ากดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งไว้ บ่ให้พลาดคลิปที่เฮาอัปเดตลงใหม่ๆ นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิกลับบ้านก่อนครับพี่น้อง บ่หมานครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ